สวัสดีตอนเช้าวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นะครับ ก็เอาไก่มากินหญ้านะครับวันนี้ ตัวนี้ก็เป็นไทยก๋อยง่อนนะครับ ไก่ผมก็เป็นไก่ที่ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ถึงเลิศเลออะไรนะครับ แต่ว่าหมานนะครับ เป็นไก่ที่หมาน ตัวนี้ก็ได้รับชัย ในอันสามนะครับ ตัวนี้รับชัยอันสามครั้งแรก ตัวนี้วันนี้เป็นวัน 9 เดือนเต็มนะครับของนะครับ ลูกเจ้าบัลลังก์เงินนะครับ ก็เป็นไก่ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าเป็นไก่ที่ค่อนข้างหมานนะครับ ค่อนข้างหมาน ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ รอปลายปากกระเทาะนิดนึงนะครับ ให้แข็งก่อนนะครับ นี่คือเจ้าทองเหลืองนะครับ มีหลายคนถามขอแบ่งหลายคนอยู่ครับ แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ จะออกหางขาวเหมือนพ่อนะครับ นี่คือเจ้าทองแดง เจ้าทองแดงวันที่เสาร์ที่แล้วนะครับ ก็มัดจำ แต่ก็เพิ่นให้กินนะครับ ให้กิน ให้กิน เพิ่นถอนนะครับ ถอนนะครับ กำลังผ่า มีปวดหัวเข็มนะครับ ก็เลยรักษานะครับ รักษาอยู่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็แห้งครับ ผม ตัวนี้ค่อนข้างไก่ วันนี้ วันที่ 15 นะครับ เป็นไก่ 9 เดือนเต็มนะครับ 9 เดือนเต็ม พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เก้า ตัวนี้เก้า แชมป์เก้าครั้งนะครับ ไฟต์นะครับ นี่คือเจ้าบัลลังก์เงินนะครับ ก๋อยง่อนนะครับ เจ้าบัลลังก์เงิน ขนยังไม่สุดเลย หางเยอะนะครับ ขนหางเลยเยอะ กำลังผสมนะครับ เพราะว่าลูกของเจ้า นี่ครับ เจ้านางบ่อเงินนะครับ ก็เป็นไก่เตี้ยล่ำครับ ก็ได้ถ้วยมาครับขนกำลังเยอะขึ้นเยอะ เนี่ยขนยัง ขนยังเป็นหลอดเป็นหลอดอยู่นะ เนี่ย ยังเป็นหลอดเป็นหลอด ทั้งบนโคน ยังเป็นหลอดเป็นหลอดดู ก็เป็นไก่ทั่วๆไปนะครับแต่เพียงแต่เพื่อนหมานนะครับเพื่อนหมานเพื่อนก็ได้ ในปีเดียวนะครับก็ได้9 ครั้งนะครับแชมป์ เป็นไก่ก็ ทั่วๆไปนี่แหละครับ นี่กำลังผสมนะครับผสมออกมากินหญ้านะ ชุดเล็ก ตัวนี้ อาทิตย์ที่แล้วเจอเชิงเดียวกันนะครับ ก็ เป็นต่อยาวครับยกสองก็ยาวเลยครับ 10-20 แล้วครับตัวนี้โดนนี่ทั้งหลังแบบ ตัวนี้ก็ หัว ไม่ค่อยมีปัญหาครับสบาย ครับ ก็เจอไก่ประมาณ ไก่ถ่ายนะครับของเราเป็นไก่9 เดือนเต็มนะครับวันนี้9 เดือนเต็ม นี่คือเจ้า ทองคำ ก็รอแต่หลัง นี่เท่านี้นะครับ ลูก หลายคนก็ถามมานะครับผมก็แบ่งไป ให้ทาง อุบลกาฬสินธุ์ ขอนแก่น ไปนะครับนี่ตัวนี้เริ่มสวยนะครับ ตัวนี้เริ่มสวยแล้ว กระดูกพวกนี้ จะแข็งนะครับกระดูกจะออกประดู นี่ครับ จะออกประดู ไก่สวยนะเป็นไก่ที่สวย ดู นี่ครับดูหน้าตาไก่ที่สวย ขน แข็งปกครับ นี่ครับสีประดู จะออกประดู นี่ครับ จะออกสีประดูมันพ่อ สวยนะตัวนี้ แข้งขาก็สวยนะ ดูตัวเมียเลยสองนะ ตัวเมียก็สวยนะครับ นะ อีกตัวหนึ่ง เรียกอะไร ตัวนี้นี่หลายวันแล้ว ตัวนี้หลายวันแล้ว นั่น นี่ครับ เช้าๆก็เหลือไม่เยอะนะกำลังผสมกำลังฟักอยู่ มีนะครับ เหลือไม่ค่อยเยอะ เหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ ปกติก็เลี้ยงไว้ใช้เองนะครับ ก็มีบ้างก็ ที่ แบ่งไปก็ผมก็จะติดตามดูผลงานอยู่นะครับ ผมคิดว่า หลักเอ็มนี่ ไม่ต้องห่วงครับพวกนี้ มันเป็นไก่เกรดหลักเอ็มนะครับ เป็นหลัก ล้านนะครับ พวกนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับ เช้าๆไก่กินยาเท่านี้นะครับ ก็เป็นไก่ทั่วๆไปนะครับแต่หมานนี่แหละครับ ก๋อยง่อน บัลลังก์ทองสวัสดีครับ